เด็ดเอ็ดตะโร
อืม
พูดรับหน่อยช่วยหน่อยรับลูกหนึ่งไป
โอ้โห อื้อ
อืม
หือ
นี่
โอ้ยพี่โนเอามะพร้าวมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเขาให้มา
โอ้ ให้มาแบบนี้เลย
ใช่ให้มาทั้งทลายเลยเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
มะพร้าว
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มะพร้าว
อ่า
อ่านี่ไม่ใช่มะพร้าวนะจ๊ะนี่ไม่ใช่มะพร้าวนะจ๊ะ
อ่าได้ได้ มา มาทางนี้สบายมากถ้างั้นมันก็ต้องเป็นมะกรูด
ไม่ใช่
มะนาว
ไม่ใช่
มะพร้าว
ไม่ใช่
ถูกแล้วดิอันเนี้ย
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ตั้งแต่แรกไง
เอา
อันนี้ที่เห็นนี่คือไม่ใช่มะพร้าวนะคะผู้ชม
ไม่เชื่อเลยยังไงก็คือมะพร้าวคืออะไรอ่ามามา
แต่มันคือ อ่ะจะเฉลยนะ มันคือมะแพร้ว
แห่
<laughs> ไม่แห่ละจริงๆ
เอาเอาถูกแล้วเหรอ
เออ
ฮะ
นี่คือมะแพร้ว
จริงเหรอพี่มันมันชื่อมะแพร้วเลยเหรอ
ดูดิ แกดูดูดีๆดูดีมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง
ถ้ามะพร้าวมันจะอารมณ์ประมาณแถวๆนี้
มันก็ลูกเดียวนี่เหมือนกันนี่มะแพร้วเหมือนกัน
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเรียว
เฮ้ยมะพร้าวลีลีก็มี
เรียวลงมา แล้วว่ามีอันเนี้ยเหมือนเป็นลูกลูกตาลติดอยู่
ทลายมันใช่ไหมตรงตรงนี้ไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ ไม่เหมือนอันเนี้ย
นี่แหละข้อแตกต่างวันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพืชโบราณนะคะต้องเป็นบอกว่าเป็นผลไม้โบราณที่เป็นตระกูลพวกมะพงมะพร้าวนี่แหละแต่ว่าเขาชื่อมะแพร้ว
อืม ครับ มันน่าจะใช่เลยแหละเนี่ย อ๋อ
อ่าซึ่งทำไมมะแพร้วเราไม่ค่อยได้เห็น
ใช่
ทั้งๆที่จริงๆหน้าตาลูกมันก็คล้ายๆกัน
อืม
วันนี้แหละจะพาไปดูว่ามะแพร้วเนี่ยคือต้นเขาเป็นยังไง
อืม อืม
เอ่อแล้วเขาออกลูกแบบไหนแล้วทำไมเราถึงไม่ค่อยได้เห็นเขาขายตามท้องตลาดทั่วไป
อ่า ครับ
เดี๋ยวไปกันค่ะที่นี่เนี่ยเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็เป็นสวนมะแพร้วด้วยค่ะ
<laughs> จะแห่ตลอดเลยนึกว่าผิดเออถูกแล้วเออจ้ะไปจ้ะ
<laughs> แฮ่ ไปดูกันค่ะ มะแพร้วค่ะ
ครับ
แฮ่
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือสวนมะพร้าวค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งว่ากันนะคะว่าไหนบอกจะพามาดูมะพร้าวทำไมถึงได้พาเข้าสวนมะพร้าวกันได้ จะบอกว่าในสวนมะพร้าวนี้นะคะ เขามีต้นมะพร้าวปะปนอยู่ด้วยค่ะ และท่านนี้นะคะก็คือคุณลุงปัญญาเจ้าของสวนค่ะ คุณลุงชวนมาทายกันเล่นๆนะคะว่าในมือของคุณลุงนั้น ลูกไหนคือมะพร้าวและลูกไหนคือมะพร้าวค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาดูไปดูมายิ่งงงใช่ไหมล่ะคะ คุณลุงบอกว่าถ้าจะให้ดูชัดๆนะคะ ต้องไปดูที่ต้นค่ะ เพราะถ้าเห็นต้นแล้วนะคะ ก็น่าจะพอเดาได้ว่าต้นไหนคือมะพร้าวและต้นไหนคือมะพร้าวค่ะ
ถ้าลำต้นมันจะเหมือนกันหมดนะครับถ้ามันถ้าเราไม่สังเกตดูนะก็คือเป็นมะพร้าวเหมือนกันหมดถ้าเราอยากดูมะพร้าวเราก็ต้องดูที่จันทร์มันครับมันจะเปรียบเทียบกันได้เลยเพราะว่า ระหว่างมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่มีนิ้วมีหนวดลูกเหมือนไอ้เจ้าตาลนะลายของมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยลูกมันจะออกมาเป็นติดติดติดกันตลอดเนี้ยผลผลิตของมันก็จะได้ขั้นต่ำประมาณห้าลูกหรือสามลูกหรือ มากกว่านั้นก็มีเป็นแปดลูกก็สิบลูกแล้วแต่ต้นมะพร้าวมันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย มันจะแตกต่างกัน นี่มันจะมีหนวดขั้วมันจะเหนียวกว่ากันลูกมันจะไม่ค่อยหล่นง่ายแต่ส่วนมะพร้าวนี่มันจะหล่นง่าย
ถ้าเห็นทั้งทลายแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ ชัดเลยล่ะค่ะ ตอบได้แน่นอนว่าอันไหนคือมะแพร้วอันไหนคือมะพร้าวนะคะ ถ้าดูกันให้ชัดๆก็คืออย่างที่คุณลุงบอกเลยค่ะว่าจันของเขานั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง จันของมะแพร้วนั้นจะออกไปในทางคล้ายๆกับตาลนะคะ ส่วนจันของมะพร้าวนั้นก็จะเป็นอย่างที่เราคุ้นเคยกันแบบนี้ค่ะ คุณลุงปัญญาบอกว่ามะแพร้วนั้นจะติดลูกไม่ดกเท่ากับมะพร้าวนะคะ บางทีทลายหนึ่งก็จะติดแค่ไม่กี่ลูกเท่านั้นเอง ตัวลูกนั้นก็หลุดออกจากขั้วง่ายนะคะ ไม่เหนียวเหมือนกับมะพร้าว ทำให้เวลาเก็บนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ หากอยากจะได้เป็นทลายสวยๆ ก็ต้องปีนขึ้นไปตัดลงมาค่ะ ซึ่งงานปีนงานตัดแบบนี้นะคะ เห็นทีต้องพึ่งมืออาชีพอย่างคุณลุงสมเด็จท่านนี้สัตว์แล้วค่ะ
ตอนนี้เจ็ดสิบสองครับ ขึ้นมาเป็นหมื่นต้นแล้วครับ ปกติผมไม่เคยกินนะมะพร้าวนี่ เพราะว่ามันหายากพันธุ์มันไม่มี ไปขึ้นนี่ไม่เคยเจอเลยนะ ไม่มีที่ไหน หายาก
จริงอย่างที่เจ้าของสวนบอกเลยนะคะ ว่ามะแพร้วนั้นหลุดร่วงจากขั้วง่ายจริงๆ ไม่เหนียวเหมือนกับมะพร้าวเพราะระหว่างที่คุณลุงสมเด็จกำลังปีนเก็บอยู่นี้นะคะ ก็เรียกว่าร่วงหล่นลงมานั้นหลายลูกเลยทีเดียวค่ะ มะแพร้วที่เก็บมากองรวมกันแบบนี้นะคะ ดูเผินๆนั้นก็ยังดูยากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณลุงบอกว่ามีอีกหนึ่งวิธีในการสังเกตมะแพร้วนั่นก็คือการดูที่ก้นของลูกค่ะ
คืออย่างมะแพร้วเนี่ยมันจะมีตูดมันจะแหลมนิดนึงมันจะไม่เหมือนมะพร้าวมะพร้าวนี่ทรงมันจะแป้นกว่า ตูดจะมนกว่า
มะแพร้วนั้นถือว่าเป็นผลไม้โบราณที่หาได้ยากในปัจจุบันนะคะ คนปลูกเองก็มีน้อย เพราะว่าโอกาสที่หาลูกแก่ๆมาทำพันธุ์นั้นก็ไม่ค่อยมีค่ะ ตัวมะแพร้วเองก็มีข้อจำกัดหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตที่ให้น้อยมากๆในแต่ละทลาย ลูกหลุดร่วงง่าย หรือถ้าหากว่าได้ลูกแก่มา บางทีเพาะๆไปนะคะ ใช้เวลาเติบโตประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีกว่าจะออกลูก ออกลูกมานั้นก็กลายพันธุ์กลายมาเป็นมะพร้าวก็ยังมีค่ะ ในส่วนของน้ำนะคะมะแพร้วจะไม่ได้นิยมนำมารับประทานเป็นน้ำดื่มสดๆเหมือนกับมะพร้าวน้ำหอมค่ะเพราะว่ารสชาติของมะแพร้วนั้นจะออกไปในทางของมะพร้าวแกงก็คือน้ำจะมีลักษณะจืดๆใสๆค่ะแต่ถ้าแก่จัดก็จะมีรสซ่าเช่นกันนะคะแต่ว่าถ้าเนื้ออ่อนๆนั้นก็สามารถที่จะรับประทานได้แล้วก็อร่อยเหมือนมะพร้าวทั่วไปนี่แหละค่ะแต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันทั้งมะพร้าวแล้วก็มะแพร้วก็คือเวลาที่เขาแก่จัดเนื้อสามารถที่จะนำไปขูดคั้นเป็นกะทิและนำไปปรุงอาหารได้เหมือนกันค่ะ
มะแพร้วเนี่ยนะฮะถ้าเราจะไปทำแกงทำกะทินี่ เราก็ทำได้เหมือนมะพร้าวแก่ธรรมดาเลยเพราะว่าออกไปคั้นแล้วมันจะเหมือนกันความมันพอกัน
ด้วยข้อจำกัดหลายๆด้านนะคะทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยหันมาปลูกมะพร้าวกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากมะพร้าวเองนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็มีประโยชน์ในหลายๆส่วนนะคะแต่ว่าปัจจุบันเองนะคะมะแพร้วนั้นก็เริ่มได้รับความสนใจสำหรับผู้ที่นิยมแล้วก็ชื่นชอบผลไม้หรือว่าไม้หายากค่ะนอกจากนี้นะคะหลายสวนเองก็มีการหันมาอนุรักษ์มะแพร้วกันมากขึ้นอย่างเช่นสวนของคุณลุงปัญญานะคะก็มีการเก็บมะแพร้วต้นดั้งเดิมเอาไว้แล้วก็มีการเพาะเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยค่ะคุณลุงบอกว่าอยากจะเก็บเอาไว้นะคะให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันแล้วก็ได้รู้จักกับหน้าตาของผลไม้ที่ชื่อว่ามะแพร้วนั่นเองค่ะ